สวัสดีทุกท่านครับสำหรับสมาชิกที่ติดตามใน y o u t u นะครับ n p g e n e s นะครับวันนี้ผมอยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของผมนะครับก็คือตอนนี้มีมากกว่า700คนแล้วนะครับ ใครที่ติดตามครับก็คงจะรับประโยชน์จากการที่ได้ชมคลิปวิดีโอนะฮะมากมายวันนี้นะครับผมกูลัาจะบอกท่านว่า,วาถ้าท่านติดตามต่อเนื่องนะครับในช่องของเรานะฮะเราจะมีข้อมูลนะครับข่าวสารมากมายนะครับท่านสามารถไป Subscribe นะครับที่ YouTube ของ ทางเราได้เลยนะครับโดยที่ท่านต้องใช้ Gmail นะครับผลของการติดตามก็คือจะมีอีเมลนะครับไปส่งถึงที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของท่านและก็บไอแพดท่านครับส่วนวันนี้นะครับผมอยู่ที่เวกัสนะครับในงานลีดเวกัสซึ่งมาดูนะครับว่าชาวต่างชาตินะครับในโซนทวีปอเมริกานะครับอเมริกาใต้และก็โซนยุโรปครับเขาจัดการประชุมกันเขาก็มีเทคนิคหรือกลยุทธ์ต่างๆมากมาย รวมถึงโปรโมชั่นและรวมถึงข้อมูลนะครับเรื่องของเครื่องมือต่างๆที่เจเนสครับได้นำมาใช้กับชาวเจเนสทั่วโลกแล้วนะปัจจุบันนะครับก็ขอให้ท่านครับโชคดีติดตามช่องดพเจเนสต่อนะครับ